สรุปให้พอดแคสต์ ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า สิ่งที่ต้องขีดฆ่าออกจากชีวิตคุณ โลกนี้มีคนอยู่มากมายหลายแบบ และโลกก็ไม่ได้มีแค่คนเก่งอย่างเดียวเท่านั้น ถึงเราจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่น แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกคนเสมอไปค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคน active ขยัน มุ่งมั่น พยายาม อดทนแบบนั้น ถ้าเรากำลังทรมานกับสิ่งที่ทำอยู่ ก็หยุดเถอะ ถึงเราจะเป็นคนช้าเรื่อยๆเฉยๆ ก็จงเป็นตัวของตัวเองค่ะ เหมือนที่ผู้เขียนไม่ชอบวิธีการทำงานแบบพนักงานบริษัท เขาจึงลาออกมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วได้ค้นพบว่าตัวเองชอบเล่นอินเทอร์เน็ต และนำความชอบในจุดนั้นมาใช้จนกลายเป็นบล็อกเกอร์จำไว้นะคะว่าอย่าให้ค่านิยมของสังคมที่ว่าต้องเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่ถึงจะดี มากำหนดสิ่งที่เราอยากทำหรืออยากเป็นจริงๆ คนเราย่อมมีความคิดและความเชื่อแตกต่างกันอยู่แล้ว ถึงจะเป็นคนไม่ได้เรื่องในสายตาคนอื่น แต่เราก็สามารถมีความสุขในแบบของเราได้ค่ะ จงหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองให้เจอ แล้วจะเจอความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 4 บทค่ะ บทแรกคือรายการสิ่งที่ไม่ต้องครอบครอง บทที่ 2 รายการไม่พยายาม บทที่ 3 รายการไม่โทษตัวเอง บทที่ 4 รายการสิ่งที่ไม่คาดหวังค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกที่เราต้องขีดฆ่านะคะ คือรายการสิ่งที่ไม่ต้องครอบครองค่ะ หมายความว่าให้เราหยุดการครอบครอง เพราะว่าการครอบครองเนี่ยมันมีต้นทุนในการจัดเก็บทั้งด้านการเงิน ด้านจิตใจ ภาวะผวัง คือยิ่งเรามีของมากเนี่ยค่ะ เราก็จะยิ่งต้องใช้เวลาต้องใช้เงินในการดูแลสิ่งของนั้นๆ สิ่งที่เราสามารถฝึกการไม่ครอบครองได้คือการฝึกการบริจาคค่ะ มันเป็นธรรมชาติของคนเรานะคะ ที่เราต้องการความสะดวกสบาย เราจึงใช้ชีวิตเพื่อสะสมสิ่งของ ซื้อเก็บสะสมไว้เป็นปริมาณมาก จนบางครั้งมันก็มีเยอะเกินพอดีค่ะ เยอะจนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องมีอะไรบ้าง ในความเป็นจริงนะคะ ทุกอย่างสิ่งต่างๆที่เราสะสมคือของที่เราไม่สามารถเอาไปได้เมื่อตายไปแล้ว แต่ว่ามนุษย์กลับยึดติดวัตถุเหล่านี้เป็นอย่างมากค่ะ ทั้งๆที่วันหนึ่งถ้าเราตายไปแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นของไร้ค่าในทันที หลายคนแม้ป่วยหนักก็ยังหวงแหนสิ่งของจนไม่ยอมปล่อยวางสิ่งต่างๆลงไปค่ะ เทคนิคในการฝึกการบริจาคนะคะ ให้หาเวลาประมาณสัปดาห์ละครั้งในการพิจารณา ตู้เสื้อผ้า ห้องเก็บของ ลิ้นชัก ตู้ต่างๆ แล้วดูว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่เคยหยิบมาใช้เลยมากกว่า1ปี จากนั้นให้ทยอยบริจาคสิ่งเหล่านั้นโดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียดายค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีของชิ้นนี้อยู่ ถ้าหากเราบริจาคนะคะ มันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากกว่าการที่เรามาเก็บไว้ ถ้าเราสามารถสละสิ่งเล็กๆน้อยๆได้อยู่เรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถปล่อยวางเรื่องใหญ่ต่างๆได้มากขึ้นค่ะ สิ่งที่ต้องขีดฆ่าสิ่งที่2คือรายการไม่พยายามค่ะ ให้หยุดพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณเองค่ะ หลายๆครั้งนะคะ ที่เราอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำได้เสมอไปนะคะ คือการที่คุณพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณนะ มันจะเป็นการเสียเวลา เป็นการฝืนตัวเอง และเป็นการเสียโอกาสที่จะพัฒนาส่วน เด่นของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ การพยายามเป็นที่รักของทุกคน พยายามเอาใจทุกคนด้วยการเปลี่ยนตัวเอง เป็นความคิดที่ผิดมากๆนะคะ มันจะเป็นการทรมานตัวเองเปล่าๆ ฉะนั้นเป็นตัวของคุณเอง และให้คนอื่นภูมิใจหรือยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเราดีกว่าค่ะ รายการที่3 รายการไม่โทษตัวเองค่ะ มิ้นมี checklist นะคะ ลองให้ทุกคนสังเกตว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบโทษตัวเองหรือเปล่า สิ่งแรกเลยคือโทษตัวเองเมื่อต้องเลิกลากับคนอื่นหรือหย่าร้าง สิ่งที่2 รู้สึกต้องรับผิดชอบปัญหาด้านการเงินของคู่ครองหรือผู้ปกครอง สิ่งที่3 วิจารณ์การตัดสินใจของตัวเองในอดีต 4 คิดไปเองว่าตัวเองทำอะไรผิดไป เมื่อเพื่อนไม่ยอมตอบกลับไลน์หรือโทรศัพท์ 5 คิดว่าเพื่อนไม่ชอบทั้งๆที่ยังไม่เปิดใจให้เลย 6 ทำร้ายตัวเองเพราะคิดว่าไม่สามารถปกป้องตัวเองจากอุบัติเหตุหรือความโชคร้ายค่ะ ถ้ามีมากกว่า 5 หรือ 6 นะคะ แสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบโทษตัวเองนะคะ มินก็เลยมีวิธีรับมือกับพฤติกรรมเหล่านี้ที่มันจะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ ลองมาดูนะคะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการโทษตัวเอง ตัวอย่างเช่นการรักตัวเองค่ะ การโทษตัวเองนะคะ ก็เหมือนกับการเอาพลังงานด้านลบมาใส่ตัว ทำให้เราเป็นทุกข์ จมปลักกับอารมณ์และไม่มีความสุขในชีวิต แทนที่เราจะทำแบบนั้นนะคะ เราควรรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง หัดมองโลกตามความเป็นจริง รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง และพยายามพัฒนาข้อด้อยของตัวเอง ควบคู่ไปกับการชื่นชมข้อดีของตัวเองอยู่ค่ะ แล้วเราจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น อีกอย่างนะคะ คือการช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ถ้าเราเอาแต่โทษตัวเองจนรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่า ไม่สามารถทำประโยชน์ให้ใครได้ ลองทำกิจกรรมช่วยเหลือคนอื่นในสังคมดูค่ะ เช่น เป็นอาสาสมัคร หรือให้ของบริจาค เราอาจจะค้นพบว่าตัวเองมีคุณค่าและความสามารถมากกว่าที่ตัวเองคิด และมันยังทำให้เราสนใจข้อผิดพลาดของตัวเองน้อยลงด้วยค่ะ รายการที่ต้องขีดฆ่ารายการที่ 4 รายการสิ่งที่ไม่คาดหวังค่ะ ไม่คาดหวังคือไม่คาดหวังกับสิ่งใดๆเลยในชีวิต เพราะว่าทุกอย่างมัน เปลี่ยนแปลงได้เสมอ และมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังตลอดค่ะ สิ่งหนึ่งที่ พอเวลาเรา ไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังค่ะ แล้วบางทีการที่เราทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จน่ะ เราก็ยอมแพ้บ้างก็ได้ค่ะ เพราะว่าการยอมแพ้น่ะมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย มันจะทำให้เราได้ทบทวนปรับปรุงตัวเอง ได้เห็นข้อผิดพลาดและแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ ชีวิตก็จะมีการพัฒนาไปในทางที่ดี เราก็จะ ไม่เป็นคนปิดกั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนน่ารักน่าคบหาในสายตาคนอื่นอีกด้วยค่ะ สรุปเนี่ยการยอมแพ้ก็คือการไปต่อค่ะ มันทำให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความจริง และจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่ทุกคนเปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไล่ตามสิ่งที่ต้องทำ และเว้นช่องว่างให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน เท่านี้ชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นแบบที่คาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย